Sorry for party rocking. Sorry for party rocking.
พบกับรายการพี่เสือทีวีนะครับโพลดีๆของชาวแม่โจ้ครับที่คำตอบของคุณนะครับอาจตอบคำถามของใครอีกหลายคนครับกับผมเช่นเคยครับเสือเบสครับนาวหนคายุ่นครับกับงานนี้เลยครับผมงานจัดขันโตกประจำปี 2557 ครับการเลี้ยงต้อนรับน้องว่าที่อินทนิลช่อที่ 79 คำถามมีอยู่ว่านะครับความรู้สึกแรกหรือ feeling แรกครับที่เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยแม่โจ้มีความรู้สึกยังไงบ้างเราไปออกล่ากันเลย
Hush now, I'm on the rock, I give you complete bliss. I got your wow, wow. Look at my bottom, give that a kiss. I am so super, super, duper. I'm the front going round. I am so cool with my fashion, pink lipstick and money rolls down.
สอบถามครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อหวีค่ะ สาขาสถาปัตย์ค่ะ
ครับผม
ชื่อลูกปลาค่ะ สาขาสถาปัตย์ค่ะ
โอ้แม่โจ้โว้ยใจละลายเลยอันนี้พี่เสือเป็นคำถามมาถามว่า ความรู้สึกแรกที่มาเรียนแม่โจ้ครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกก็ประทับใจรุ่นพี่ค่ะ เพราะว่ารุ่นพี่น่ารักมาก มาช่วยถือของ มาช่วยพาไปนู่นไปนี่ค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะที่ได้มาเรียนที่นี่แล้วก็เจอรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็น่ารักดีค่ะช่วยเหลือทุกอย่างเลยค่ะ
คือเคยได้ยินนะครับว่าการรับน้องแม่โจ้นี่โหด ทีนี้พี่เสือถามว่ากลัวไม่กลัวครับเป็นยังไงบ้าง
ก็กลัวนะคะ แต่ว่าคิดว่าเราก็ต้องผ่านไปได้ค่ะ เพราะว่ามีรุ่นพี่หลายคนก็ผ่านไปได้เราก็ต้องผ่านไปได้เหมือนกัน
สู้ๆนะฮะสู้ๆนะครับโอเคแล้วหนูนะครับ
ก็รู้สึกกดดันนิดหน่อยก็คิดว่าต้องผ่านให้ได้ค่ะ
ครับโอเคสองสาม
ตองเกษตรเคมีครับ
เคนเกษตรเคมีครับ
รู้สึกอบอุ่นมากครับพี่ๆเขามาแบบเป็นกันเองเขามาช่วยยกกระเป๋าอะไรอย่างนี้เราขอยกเขาก็ไม่ให้ยกน่ารักมากครับ
ชอบรุ่นพี่ยกของให้ครับ รู้สึกอบอุ่นมากครับ
เราเคยได้ยินเรื่องการรับน้องแม่โจ้เนี่ยกลัวหรือไม่กลัวพี่ถามหน่อย
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวครับพี่
ทำใจไว้พี่พอแล้ว อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ
ครับเราต้องเตรียมตัวเตรียมทั้งตัวและหัวใจไว้ก่อนครับพี่
I am so cool with my awesome big tits on the ground.
ตองพืชไร่ครับ
ตองพืชไร่ครับผม
เชียวพืชสวนครับ
การส่งเสริมการเกษตรครับ
รุ่นพี่เขา take care ดีมากเลยครับ
ก็ฮึกเหิมครับ
ฮึกเหิม
รุ่นพี่บริการดีมากเลยครับ
เคยได้ยินการรับน้องแม่โจ้มีความรู้สึกไงกลัวหรือไม่กลัว
ไม่กลัวครับสู้ตายครับ
อยากเจอครับ
อยากเจอใช่ไหม
ไม่กลัวครับเตรียมพร้อมมาแล้วครับ
มีความพร้อมมากขนาดไหน
ก็วิ่งออกกำลังกายทุกวันครับ
อยู่ที่ใจครับใจสู้เสมอครับ
ชื่อโอปอค่ะ สาขาอิงค่ะ ชื่อเก้นค่ะ สาขาอารักขาพืชค่ะ
ครับความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้าง
อบอุ่นดีค่ะ ลงรถมานึกว่าจะได้ลากกระเป๋า2ใบคนเดียว ก็มีพี่หน้าตาน่ารักมากมาช่วย
ก็อบอุ่นเหมือนกันค่ะ
ทีนี้คือได้ยินเกี่ยวกับการรับน้องแม่โจ้เนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างกลัวหรือไม่กลัวครับ
ถ้ากลัวคงไม่มาค่ะ เตรียมใจค่ะ เตรียมใจ
ก็ไม่กลัวค่ะ อยากอยู่นี่ก็ไม่ต้องกลัว
อ๋ออยากอยู่แม่โจ้ก็ไม่ต้องกลัวใช่ไหมครับโอ้โหถูกใจมากโอเคสู้ๆแล้วกันนะครับกับการรับน้องนะครับแม่โจ้นะครับ สาขาอะไรครับ
รัฐศาสตร์ครับ
รัฐศาสตร์นะครับ
เอิร์ธครับฟ้าครับบอลครับ
ความรู้สึกแรกที่มาแม่โจ้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกประทับใจตื่นเต้นปลาบปลื้มประทับใจครับ
รุ่นพี่ก็ดูแลเราอย่างดีแล้วครับเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับ
ดีใจมากครับพี่อยากเรียนคณะนี้นานแล้วครับ
กลัวไม่กลัวยังไงครับกลัวไหม
ไม่กลัวเลยครับ
เพราะว่าอะไร
เตรียมใจมาแล้วเราตั้งใจมาด้วย
ตั้งใจมาเรียนแม่โจ้แล้วจะรับน้องแค่ไหนก็ไม่กลัว
ใช่ไม่กลัว
ก็ได้ข่าวๆมาเหมือนกันครับว่าแม่โจ้รับน้องโหดผมก็อยากลองมาดูเหมือนกันครับ
ไม่กลัวครับชอบความท้าทายอยู่แล้วครับ
ชื่อทรายค่ะ ผลิตกรรมการเกษตรค่ะ
ใบเฟิร์นค่ะ บัญชีค่ะ
ชื่อนุกค่ะจากเศรษฐศาสตร์ค่ะ
feeling แรกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกอบอุ่นค่ะ เพราะว่าพี่ๆมาช่วยยกของค่ะ เต็มไปหมดเลย
ตื่นเต้นมากค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะคือพวกพี่เป็นกันเองมากค่ะ
มีความรู้สึกไงบ้างกลัวหรือไม่กลัว
กลัวค่ะ ก็ไม่รู้มีแต่คนบอกว่าโหด แต่ว่าก็พี่ก็เป็นกันเองดีแล้วก็ดูอบอุ่นนะคะ ก็คงรับน้องแบบสร้างความสามัคคี
โอ้โหถูกใจพี่มากเลย
ไม่กลัวค่ะ อยากรู้อะค่ะ อยากถึงวันรับน้องจริงๆอะค่ะ
ใช่ไหมครับเตรียมใจแล้วเนาะ
ไม่กลัวค่ะหนูชอบค่ะหนูอยากทำอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นบ้าง
ชื่อฟอร์ดครับ
มงค่ะ
ไม่เอาเสียงลงใส่เอาใหม่
มงครับ รู้สึกอบอุ่นครับเป็นกันเองกับรุ่นพี่ครับ
ผมก็เลย
ครับก็สนุกดีครับเข้ามาได้รับการดูแล take care จากรุ่นพี่ดีครับ
รู้สึกดีค่ะกับมหาลัยนี้รู้สึกดีค่ะชอบรุ่นพี่ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงครับกลัวหรือไม่กลัว
เอาไม่กลัวครับที่ผมมาแม่โจ้มาด้วยใจครับ
ไอ้ยาเอาใจเราไปเลยพี่อ้าว
หนูไม่กลัวเหมือนกันค่ะการรักน้องเพราะว่าหนูมาด้วยความรักค่ะ
ไอ้ยา
เฟิร์นค่ะฟูเทคค่ะเบนซ์ค่ะพลังงานทดแทน
ตื่นเต้นค่ะหนูไม่ได้ลอดซุ้มเลยหนูไม่รู้พี่มาส่งที่หน้าหอเลยหนูก็อ้าวอะไรอ่ะทำไมไม่ได้ลอดซุ้มอ่ะ
ก็รู้สึกแบบอบอุ่นค่ะลงรถมาก็มีพี่มาช่วยขนของช่วยอะไรเงี้ย
มีความรู้สึกกลัวไหม
กลัวค่ะก็ปล่อยมันเถอะอะไรจะเกิดก็เกิดเลยมาเลยพ่อ ก็กลัวค่ะ แต่อยากลอง มันจะโหดสักแค่ไหนอะไรประมาณ
ชื่อเต้ธนวัฒน์เหล่าทรัพย์เจริญครับ การตลาดแพร่ครับ ชื่อนพรัตน์สีชมพูครับอารักขาพืชแม่โจ้ครับ
ชื่อท็อปนะครับ พืชสวนครับ
ก็ได้ความต้อนรับเป็นอย่างดีจากพี่ๆนะครับ ซื้อของไปให้ที่หอครับ รู้สึกอบอุ่นดีครับ
ก็รู้สึกยินดีและปลาบปลื้มใจมากครับที่เขาช่วยเหลือเราแทบทุกอย่างนะครับ
มีความรู้สึกยังไงครับ กลัวหรือไม่กลัวครับผม
ไม่กลัวครับ รู้สึกเฉยๆครับ ไม่กลัวครับ สู้ครับ
ก็ไม่กลัวนะครับ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ
ชื่อน้ำฝนค่ะ ระบบสารสนเทศทางธุรกิจ
น่ารักจุงเบยน่ารักจุงเบยโอเคนะครับ
ขนลุกอะพี่ทุกคนแบบอบอุ่น ตอนเขาบูมแบบเฮ้ยจากที่ไม่เคยรู้สึกแบบน้ำตาคลออะ
จริงอะ
จริงพี่มันคือความแบบมันตื้นตันอะจริง
จริงหรือเปล่าครับ
จริง
เคยเห็นการรับน้องแม่โจ้ว่าไม่แม่โจ้นี่โหด กลัวหรือไม่กลัว
กลัวก็ต้องสู้อะ
ครับ
หนูจะเป็นลูกแม่โจ้100%
ค่ะโอเค
ฟางค่ะ บริหารการตลาดค่ะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจพี่ๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ อบอุ่นนะคะ ที่พี่ๆแบบว่าไปรับของจากที่รถนะคะถือกระเป๋าให้ทุกใบค่ะ
ใจมากไม่เคยเจอเลย
ค่ะ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
กลัวไม่กลัวคะ
ก็แอบกลัวอยู่นะคะ แต่ว่าก็อยากลองดูอยากรู้ว่าอยากเป็นยังไงอะค่ะ
โอเคครับผม
ชื่อนุกครับสาขาพืชอะไรครับผมก็มาตื่นเต้นนะครับอบอุ่นมากครับพี่ๆก็ take care น้องได้สุดยอดครับผม
เคยได้ยินการรับน้องแม่โจ้ไหมครับ
เคยครับ
กลัวหรือไม่กลัว
ไม่กลัวครับ
ทำไมถึงไม่กลัว
เข้ามานี่ก็ทำใจแล้วครับพร้อมที่จะเป็นลูกแม่โจ้ครับ
มองกล้องแล้วบอกผมพร้อมที่เป็นลูกแม่โจ้100%ครับ
พร้อมที่เป็นลูกแม่โจ้100%ครับ
พลอยเศรษฐศาสตร์ค่ะ
กล้องรัฐศาสตร์
รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้เรียนมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
ก็ดีครับเข้ามาพี่ก็ต้อนรับเป็นอย่างดีให้ความอบอุ่น ก็ประทับใจ
กลัวหรือไม่กลัว
ก็กลัวนิดนึงค่ะ ก็เขาบอกว่ารับน้องโหดเนี่ยหนูก็กลัวตั้ง7 วัน
ก็กลัวอยู่แต่ก็จะสู้แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม
ชื่อปอค่ะโค้ชฮาเวด
ชื่อมิ้นค่ะ โค้ชฮาเวดค่ะ
รู้สึกได้รับความอบอุ่นจากพี่ๆค่ะตั้งแต่วันแรกค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่ารุ่นพี่ take care ดีมากเลยค่ะ
กลัวหรือไม่กลัวครับ
ก็แอบกลัวนิดๆ
ก็กลัวนิดๆค่ะ ต้องทำตามที่พี่เขาบอกค่ะ
ใจนะ
ชื่ออีฟค่ะ การเงินค่ะ ก็รู้สึกว่าพี่ใจดีค่ะ มาช่วยยกของมาบูมให้ค่ะ รู้สึกดีค่ะ
กลัวไหมคะหรือว่ายังไง
กลัวค่ะ เพราะว่ามีรุ่นพี่จากโรงเรียนมาที่นี่เยอะค่ะ กลัวรุ่นพี่บอกว่าสู้ๆอดทนค่ะ
ยังไงหนูก็จะสู้ๆใช่ไหมคะ
ไม่น่าค่ะ เกษตรป่าไม้ค่ะ ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง แต่พอมาเจอพวกพี่ๆแล้วพวกพี่น่ารักมาก อบอุ่นเป็นกันเอง แล้วรู้สึกว่าตัดสินใจถูกแล้วที่เรียนที่นี่
กลัวหรือไม่กลัวจ๊ะ
ก็เลือกเรียนแล้วนี่คะถึงจะโหดแค่ไหนก็ต้องเรียน
โอเคครับมองครับสู้ๆนะครับ
ชื่อชมพู่ค่ะ สาขา marketing ค่ะ รู้สึกดีค่ะ แล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ
กลัวไม่กลัวเพราะอะไร
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะ เราตัดสินใจมาเรียนแล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าไม่มีอะไรก็รู้สึกเป็นอะไรอะ
ไม่รู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ได้หนูไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะหนูก็จะผ่านไปสู้ๆเนาะสู้ๆโอเคมองกล้องถ้าเสือไหน1 2 3
โก้การตลาดครับ
กิจการจัดการครับผม
ความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ ตอนแรกเข้ามานี่รู้สึกตกใจพี่มาถือกระเป๋าให้
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ สุดๆอ่ะสุดๆอ่ะสาวสวยมากครับ
สาวสวยมาก <laughs> มันทางเดียวกันเหมือนพี่เสือเลยไหม
ไม่กลัวครับหนักกว่านี้ก็เคยมาแล้วครับ
เฮ้ย
ผมก็เหมือนกันนะครับ เจอรอดอครับโหดกว่านี้ครับโดนคนเดียวในค่าย
ชื่อขวัญค่ะ สาขาการจัดการค่ะ
ชื่อพิงค์ค่ะ สาขาการจัดการค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจนะคะพวกพี่ดูแลเราดีมาก
ตื่นเต้นค่ะ อยากเจอ7 วันค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เคยได้ยินไหมว่าแม่โจ้เนี่ยรับน้องโหด กลัวไม่กลัว
ตอนแรกก็กลัวๆแต่ว่าก็อยากลองนะ
อ๋อ ไม่กลัวค่ะ อยากเจอเหมือนกันค่ะ
หนุ่มสุดหล่อข้างผมครับ น้องคนนี้เคยบอกว่าจะเคยดูพี่เสือทีวีมาก่อนตอนยังไม่เคยเข้าแม่โจ้นะ
ชื่ออัพครับวิศวกรรมเกษตรครับดูมาเกือบปีแล้วครับ
ชื่อมาร์คครับการจัดการ10 ปีครับตั้งแต่เวอร์ชันแรกแล้วครับ
ความรู้สึกแรกที่มาเรียนแม่โจ้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากรุ่นพี่นี่น้องคะเดี๋ยวพี่กระเป๋าให้ค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหน่ารักมากเลย
ก็ถือกระเป๋าให้จะช่วยถือก็ไม่ให้ถือครับแย่งกันถือกระเป๋า
กลัวหรือไม่กลัว
กลัวก็กลัวพี่แต่เรามาอยู่แม่โจ้แล้วเราก็ต้องรับให้ได้พี่
ไม่กลัวครับชอบแบบลุยๆครับลุยๆเลยครับมาให้หมดเลยครับ
ครับรายการพี่เสือทีวีนะครับถึงตอนท้ายแล้วครับก็เลยอยากสอบถามลุงพี่คนที่รักของผมครับ
ครับพี่ดี้บัณฑิตแล้วครับ
พี่ตี้ครับสมัยพี่ตี้รับน้องเนี่ยพี่ตี้มีความรู้สึกไงบ้างที่มาแม่โจ้
ครับก็ความรู้สึกแรกที่ย่างก้าวเข้ามาแม่โจ้นะครับคือรุ่นพี่มีความรักและความอบอุ่นให้กับน้องทุกคนไม่ต้องถือกระเป๋าเองช่วยถือให้หมดดูแลแต่ลงรถจนเข้าหออันนี้คือความเป็นความรักอันหนึ่งอันเดียวกันของพี่แม่โจ้กับน้องแม่โจ้
ได้ยินเลยว่ารับน้องแม่โจ้โหดในความคิดพี่จริงหรือเปล่า
ครับ ไม่จริงเลยครับรับน้องแม่โจ้นี่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องที่ดีนะครับมีความรักความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความสามัคคีดังปรัชญาลูกแม่โจ้คำหนึ่งคือลูกแม่โจ้เลิศน้ำใจวินัยดีเชิดชูประเพณีสามัคคีอาวุโสนี่คือคำของลูกแม่โจ้ที่หล่อหลอมให้ลูกแม่โจ้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีความรักความ เป็นลูกแม่โจ้ที่ดีและอบอุ่นครับ
กับพี่เสือทีวีนะครับวันนี้เราก็ได้ไปถามน้องๆครับเกี่ยวกับความรู้สึกของน้องเป็นยังไงบ้างครับที่จริงนะครับการรับน้องจริงๆนะครับคือการสานสัมพันธไมตรีระหว่างพี่กับน้องครับเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นให้กับมหาลัยแม่โจ้นะครับยังไงน้องก็ต้องสู้ๆนะครับพี่เสือเป็นกำลังใจให้นะครับและทีมงานพี่เสือทีวีต้องลาไปก่อนพบกันในเทปหน้านะครับติดตามลิงก์ล่างนี้เลย Facebook/ พี่เสือทีวีนะครับวันนี้พี่เสือไปแล้ว
Duper, I'm the front going round. I'm so cool with my sexy back hips when I am walking down. All the boys say wow, wow. Girls in the back say wow, wow. Enter the party, call me Dandy Candy, 'cause I'm high.